ถ้าเกิดว่าคนรวยเป็นฆาตกรโรคจิตขึ้นมา จะมีใครที่สงสัย หรือว่าสามารถจับเขาได้ไหม
I, uh... <laughs> I just had to kill a lot of people!
ชายคนนี้มีชื่อว่าเพทริกเบนแมน เขาและเพื่อนนักธุรกิจของเขากำลังไปกินข้าวที่ร้านอาหารสุดหรู เมื่อพวกเขากินเสร็จ ทุกคนก็แย่งกันจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตแพลทินัมเพื่อโชว์ความรวย ในตอนเย็น เขาและเพื่อนได้เดินทางไปสนุกกันที่บาร์ เบทแมนพยายามจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตแพลทินัมของเขา แต่เจ้าของร้านก็ไม่สน ที่นี่รับแค่เงินสดเท่านั้น เบทแมนเป็นคนที่เกลียดการใช้เงินสดมาก เขาคิดว่าเงินสดมันเป็นของสำหรับคนจน แบงค์ที่ต่ำกว่าร้อยเหรียญ เขาแทบไม่อยากแตะมันด้วยซ้ำ เขาถึงกับพูดออกมา ฉันละอยากฆ่าแกและเอาเลือดมันละเลงเหลือเกิน ในเช้าวันต่อมา เบทแมนตื่นเช้ามาทำภารกิจประจำวันของเขา เขาเริ่มจากการอาบน้ำ ทาครีมกว่า ยี่สิบ ชนิด มาร์กหน้าเพื่อบำรุงผิว เบทแมนทำงานอยู่ที่บริษัทการเงินชื่อดัง โดยที่พ่อของเขาเป็นเจ้าของบริษัท เขาไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน เขาก็แค่ทำงานเพื่อฆ่าเวลาแล้วก็เอาไว้อวดเท่านั้น เลขาเข้ามาบอกว่าเขามีนัดประชุมตอนเที่ยง แต่เบทแมนก็บอกให้ปฏิเสธไปทั้งหมด และเขาก็มานั่งเปิดเพลงฟังด้วยเครื่องเสียงสุดหรู พอตกเย็น เขาและแฟนสาวของเขาได้เดินทางไปที่ร้านอาหาร แฟนของเบทแมนกำลังวางแผนงานแต่งของพวกเขา แต่ว่าเบทแมนก็ไม่ได้สนใจเลยสักนิด เขาออกจะดูรำคาญเธอด้วยซ้ำ หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าคอนนี่ เบทแมนมักมีความสัมพันธ์ลับๆกับเธอเป็นประจำ คอนนี่มีคู่รักนักธุรกิจที่ซื่อบื้อที่สุดในวอลสตรีท พอดินเนอร์เสร็จ เบทแมนก็ได้ไปกดเงินมหาศาลมาเก็บเอาไว้ และในค่ำคืนนั้น ความโรคจิตในตัวเบทแมนก็ได้ตื่นขึ้น เขาเดินเข้าไปหาหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวคนนั้นเองก็เริ่มสนใจในตัวเขา เบทแมนยิ้มให้กับหญิงสาวคนนั้น และนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นเธอ ในตอนเช้า เบทแมนได้เอาผ้าปูที่นอนเปื้อนเลือดมาซัก เขาด่าป้าเจ้าของร้านที่บอกว่ามันซักยาก เบทแมนบอกว่าเขาไม่สนใจ เขาได้บอกป้าเจ้าของร้าน ฉันไม่สนใจหรอก ฉันมีเงิน จะให้จ่ายเท่าไหร่ก็ว่ามา แต่ถ้าแกซักไม่ได้ ฉันจะฆ่าแกซะ ระหว่างนั้นคนรู้จักของเบทแมนก็ผ่านมาเจอเขา เธอถึงกับตกใจเมื่อเห็นเลือดบนที่นอน แต่เบทแมนก็บอกว่ามันเป็นแค่น้ำสตรอเบอรี่เท่านั้น และเขาก็ชวนเธอคุยจนเธอเลิกสนใจ พอกลับมาถึงบ้าน เบทแมนก็ได้ชวนคอนนี่ไปดินเนอร์ที่ร้านสุดหรู มันคือร้านที่โด่งดังที่สุดในวอลสตรีท ถ้าไม่จองล่วงหน้าเป็นเดือนก็ไม่มีทางได้ จะมีก็แค่คนมีชื่อเสียง ที่พวกเขาจะสามารถจองโต๊ะเมื่อไหร่ก็ได้ เบทแมนได้ลองโทรไปจองคิวตอนสามทุ่ม และนั่นก็ทำให้ร้านหัวเราะเยาะใส่เขา มันทำให้เขาโกรธเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความโชคดีของเขา คอนนี่เป็นคนที่ใช้ยาเกินขนาดจนเมาเป็นประจำ เขาจึงโกหกเธอและพาไปร้านอื่นแทน ในเช้าวันต่อมา ทุกคนต่างตะลึง ว่าทำไมเบทแมนถึงสามารถจองโต๊ะได้ มันทำให้เพื่อนๆถึงกับออกปากชมเขาไม่หยุด แฟนคอนนี่สนใจในสูทตัวใหม่ของเบทแมน เขาพยายามยื่นมือไปจับ แต่เบทแมนก็รีบปัดมือเขา ชายคนนี้มีชื่อว่าพอล ถึงแม้ว่าเบทแมนจะเป็นลูกเจ้าของบริษัท แต่ว่าพอลต่างหากที่โด่งดังและมีชื่อเสียงมากที่สุด พอลมักจำเบทแมนสลับกับคนอื่นในบริษัทเป็นประจำ เบทแมนก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เอออไป พอลนั้นโด่งดังมาก เขาสามารถจองร้านนั้นในทันทีได้เลยด้วยซ้ำ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความแค้นที่เบทแมนมีต่อพอล พอลได้ให้นามบัตรกับเพื่อนของเบทแมนไว้ พวกเขามีงานที่ต้องทำด้วยกัน และเบทแมนก็ใช้จังหวะนั้นในการแสดงความเหนือกว่า เขาได้โชว์นามบัตรสุดหรูใบใหม่ที่เขาเพิ่งจะทำ นามบัตรสีกระดูกงู อักษรสีทองปั๊มลึก นามบัตรนั้นเปรียบเสมือนหน้าตาและความน่าเชื่อถือของนักธุรกิจ และเบทแมนก็มั่นใจว่านามบัตรของเขามันดีสุดแล้ว เพื่อนคนอื่นก็นามบัตรใหม่ที่เพิ่งทำมาโชว์ นามบัตรสีกระดูกงูพิมพ์ลายน้ำ นั่นมันเหนือกว่านามบัตรของเขาซะอีก เบทแมนขอดูนามบัตรของพอลที่เพื่อนเขาได้มา และเมื่อเขาเห็นมัน เบทแมนก็ถึงกับโกรธจนเก็บอาการไม่อยู่ สีกระดาษสุดหรูที่ไม่มีใครทำ ตัวอักษรแบบหนาพิมพ์ลึก ซึ่งนั่นต้องใช้แม่พิมพ์ที่สั่งทำพิเศษ และในค่ำคืนนั้น เบทแมนก็ได้ระบายความโกรธของเขา โดยการฆ่าขอทานที่อยู่ข้างถนน ตอนแรกเขาก็ใจเย็นและกะจะหางานให้ขอทานคนนั้น แต่ว่าขอทานกลับใช้มือสกปรกมาจับสูทราคาแพงของเขา นั่นจึงทำให้อารมณ์ของเบทแมนระเบิดออกมา เบทแมนไปทำสปาและอบผิวแทนในตอนเช้า ทุกคนถึงกับออกปากชมเขา เพราะเขามีผิวและใบหน้าที่ perfect มาก ในวันคริสต์มาส เบทแมนกำลังฉลองอยู่ในงานที่แฟนของเขาจัดขึ้น แต่สิ่งที่เขาสนใจกลับไม่ใช่งาน มันคือพอลที่มาร่วมงานนี้ด้วย ด้วยความที่พอลจำเขาสลับกับคนอื่นอยู่แล้ว เขาจึงตามพอลไปที่ร้านอาหาร พอลเมาจนไม่ได้สติ เบทแมนจึงพาเขากลับไปที่ห้อง เขาได้เปิดเพลงโปรดของเขา และเบทแมนก็แสดงความเหนือด้านความรู้ทางดนตรีของเขา เบทแมนเริ่มใส่ชุดกันฝนและเตรียมขวาน ด้วยความเมา พอลก็ไม่ได้สังเกตหรือว่าสนใจอะไร และในตอนนั้น เบทแมนก็ใช้ขวานจามพอลจนตาย เขาระบายความโกรธทั้งหมด และจามขวานใส่พอลอย่างไม่ยั้ง พอเขาทำเสร็จ เขาก็มานั่งสูบบุหรี่อย่างสบายใจ เขาลากศพพอลไปใส่รถแท็กซี่ มันไม่มีใครสนใจเขาด้วยซ้ำ เบทแมนรีบมุ่งหน้าไปที่บ้านของพอล มันหรูและใหญ่กว่าบ้านของเขามาก เขารีบเก็บของและอ่านข้อความไว้ เบทแมนทำให้เหมือนกับพอลไปต่างประเทศ ในเช้าวันต่อมา ในขณะที่เบทแมนกำลังนั่งฟังเพลงอย่างสบายใจ เลขาก็ได้เข้ามาหาเขา มีตำรวจเข้ามาขอพบ แฟนสาวได้แจ้งถึงการหายตัวไปของพอล ตำรวจก็เลยมาตามสืบสวนเพื่อนร่วมงานของเขา เบทแมนก็ตอบไปตามปกติ ตำรวจก็เลยกลับไปแล้วก็ไม่ได้สงสัยเขา พอตกดึก เบทแมนก็ได้ไปรับโสเภณีสองคนมา เขาแอบอ้างว่าเขาเป็นพอล เขาหลงใหลสาวผมบลอนด์เป็นอย่างมาก ในตอนที่เขามีอะไรกับทั้งสอง เขาก็ส่องกระจกดูความ perfect ของเขาไปด้วย พอทำเสร็จ เขาก็หยิบเครื่องมือของเขาขึ้นมา และเบทแมนก็ได้ลงมือทรมานทั้งสองด้วยความโรคจิต เขาใช้เงินจำนวนมากปิดปากโสเภณีทั้งสอง พวกเธอก็เลยปิดปากเงียบ เบทแมนได้มาฉลองกับเพื่อน และในตอนนั้น แฟนจอมซื่อบื้อของคอนนี่ เขาก็ได้โชว์นามบัตรใหม่ของเขา มันสวยและหรูหรามาก นั่นทำให้เบทแมนโกรธและกำลังจะตามไปฆ่าเขา แต่แล้วเขาก็ได้รู้ความจริงสุดช็อก แฟนของคอนนี่เป็นเกย์ และเขาก็แอบชอบเบทแมนมานานแล้ว เบทแมนถึงกับขยะแขยง เขารีบไปล้างมือถึงแม้ว่าเขาจะสวมถุงมืออยู่ด้วยซ้ำ และเขาก็รีบหนีออกจากร้านไป ในวันต่อมา ตำรวจได้มาขอพบเบทแมนอีกครั้ง เขาบอกว่าระหว่างทางเขาเพิ่งซื้อเพลงใหม่มาพอดี และมันก็คือเพลงที่เบทแมนเปิดตอนฆ่าพอล นั่นถึงกับทำให้เบทแมนกลัว หรือว่าตำรวจคนนี้ เขาจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้น เบทแมนไปมีอะไรกับคอนนี่ ดูเหมือนว่าคอนนี่ เธอจะรู้ว่าแฟนของเธอเป็นเกย์แล้ว เธอก็เลยบอกไปนัยๆว่าเธอกำลังจะฆ่าตัวตาย แต่ว่าเบทแมนก็ไม่สน ในค่ำคืนนั้น เบทแมนและเพื่อนไปสนุกกันที่บาร์ เขาได้เจอกับสาวผมบลอนด์สุดสวยคนหนึ่งเข้า เบทแมนได้ชวนเธอไปปาร์ตี้ต่อที่บ้าน และนั่นมันก็เป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นเธอ ในตอนเช้า เบทแมนก็นั่งเล่นผมเธออย่างสบายใจ เลขาได้เข้ามาหาเขา เบทแมนก็เลยออกปากชวนเธอไปดินเนอร์ด้วย เธอเองก็เป็นสาวผมบลอนด์ เขาก็เลยเริ่มสนใจเธอ ซึ่งเลขาเองก็ตอบตกลงด้วยความดีใจ พอตกดึก เธอก็มาที่บ้านของเบทแมน สาวผมบลอนด์เมื่อคืน ตอนนี้เธอได้กลายเป็นศพอยู่ในตู้เย็นของเขาไปแล้ว และเบทแมน เขาก็กำลังจะฆ่าเลขาของเขา แต่ระหว่างนั้น แฟนสาวของเขาก็โทรมาพอดี มันทำให้เขาได้สติ เขาจึงไล่เลขาให้ออกไปซะ ในวันต่อมา เขาได้มาคุยกับตำรวจอีกครั้ง กลายเป็นว่าคืนที่พอหายไป มีเพื่อนคนหนึ่งยืนยันที่อยู่ของเขาได้ พวกนักธุรกิจ พวกเขามักมีความลับที่ไม่อยากบอกใครอยู่แล้ว ทั้งการใช้บริการโสเภณี การใช้ยา พวกเขาจึงมักโกหก และอ้างว่าอยู่กับคนอื่นเป็นประจำอยู่แล้ว และนั่นก็ทำให้เขารอดไปได้ ไม่มีใครน่าสงสัย ตำรวจก็เลยปิดคดี ในคืนนั้น เบทแมนได้ไปหาโสเภณีคนเดิม เธอรับค่าเสียหายจากเขาแล้วพยายามหนีไป แต่เบทแมนก็เสนอเงินจำนวนมากให้ มันคือเงินจำนวนมหาศาล เธอต้องทำงานเกือบสองเดือนกว่าจะได้เงินมากขนาดนั้น ด้วยความจนและไม่มีทางเลือก เธอก็เลยรับเงินแล้วก็ยอมไปกับเขา ในตอนที่เบทแมนมีอะไรกับสาวอีกคน เธอก็พยายามหนีเพราะได้เงินมาแล้ว แต่ว่าตอนนั้น หญิงสาวอีกคนก็ถูกฆ่า โสเภณีพยายามหนีสุดชีวิต และเธอก็ได้เจอศพหญิงสาวมากมายในห้องนั้น โสเภณีวิ่งหนีมาเรื่อยๆ เธอเกือบจะรอดแล้ว แต่เบทแมนเขาก็ได้หย่อนเลื่อยไฟฟ้าตามเธอไป และมันก็ทำให้เธอตายคาที่ เบทแมนรู้สึกทนไม่ไหวแล้ว เขาอยากระบายให้ใครสักคนฟัง เขาพยายามบอกเรื่องความโรคจิตของเขาให้แฟนสาวฟัง แต่เธอก็คิดว่าเขาโกหกเพราะว่าอยากเลิก เบทแมนก็เลยบอกเลิกเธอไปด้วยความรำคาญ และในค่ำคืนนั้น ความโรคจิตของเบทแมนก็ได้ปะทุขึ้น เขาเห็นภาพหลอนและพยายามฆ่าแมว มีหญิงแก่คนหนึ่งพยายามมาห้าม เบทแมนก็ได้ชักปืนขึ้นมายิงใส่เธอ มีตำรวจผ่านมาเห็น เขาถูกตำรวจจำนวนมากไล่ล่า แต่เบทแมนก็เผลอยิงปืนไปโดนถังน้ำมัน มันทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ ตำรวจทุกคนตายในเหตุการณ์นั้น เบทแมนยิงทุกคนที่เขาเดินผ่าน เขากลับมาถึงบ้านของเขา ตำรวจส่งฮอตามไล่ล่าคนร้าย เบทแมนรู้สึกกลัวมาก เขาได้สารภาพเรื่องทั้งหมดกับทนายของเขา ในเช้าวันต่อมา เบทแมนจะไปเก็บกวาดห้องที่เขาฆ่าและเก็บศพไว้ แต่ป้าเจ้าของตึกก็มาไล่เขา เธอรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ด้วยความที่ตึกนี้เป็นตึกราคาแพง ถ้าเกิดมีคนรู้ว่าห้องนี้มีคนตายจำนวนมาก ไม่เพียงแต่ห้องนี้จะไม่สามารถขายได้ ลูกค้าชั้นดีจำนวนมาก พวกเขาอาจจะย้ายออกกันไปเลยด้วยซ้ำ เบทแมนได้โทรไปร้องไห้กับเลขา เธอรู้สึกแปลก เธอก็เลยไปดูในลิ้นชักของเขา และนั่นก็ทำให้เธอถึงกับช็อก เธอเจอสมุดของเบทแมน สมุดที่เขาวาดความโรคจิตเอาไว้ เบทแมนได้ไปหาทนายของเขา เขาคิดว่าทนายจะพาเขาไปมอบตัวแล้วก็สู้คดี แต่นั่นกลับไม่ใช่ ทนายกลับหัวเราะใส่เขา มุกนายนี่มันเด็ดจริง ฉันเกือบขำตายเลยรู้ไหม เบทแมนพยายามบอกว่าทุกอย่างคือความจริง เขาสารภาพด้วยซ้ำว่าเขาเป็นคนฆ่าพอล แต่ทนายก็บอก เขาเพิ่งไปกินข้าวกับพอลมาไม่นาน ตำรวจเองก็ปิดคดีไปแล้ว นายเพ้อเจ้ออะไรของนายเนี่ย ไม่มีใครเลยสักคนที่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด คนที่ดีและเพียบพร้อมแบบเขาเนี่ยนะ จะเป็นฆาตกรโรคจิต การตายของคนนับยี่สิบคน มันกลับกลายเป็นเรื่องตลกและไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเลยสักคน ที่เชื่อว่าเขาเป็นฆาตกรโรคจิต